มีความรู้สึกแบบใดได้จับเงินบาท
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น อนาคต เจ้าสิหาได้หลายกว่านี้บ่ หาได้หลายกว่านี้นะ อนาคตเจ้าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไส สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันยามแลงๆเนาะพี่น้อง ประมาณสามทุ่มแล้วเนาะ มื้อนี้บรรยากาศก็ดีๆเลยพี่น้องฝนตกเนาะ มื้อนี้ก็สิมาให้น้องแพตตี้หยอด กระปุกหมูเนาะพี่น้องนี่อันนี้คือเป็นออมสินของเพิ่นเนาะ ฤกษ์งามยามดีแล้วเนาะอ่าเอื้อยสละเพิ่นกะกลับไทยเป็นที่เรียบร้อยอ่ะยามมา ป้าเพิ่นก็กลับไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้สละก็สิมาเฮ็ดคลิป ให้เพิ่นหยอดกระปุกหมูเนาะพี่น้องให้เพิ่นมาเปิดซองเนาะพี่น้องเนาะ เปิดซองที่ป้าเพิ่นเอาให้หั่นแหละอันนี้ของคนน้อยเด้อพี่น้องของพิงกี้ ส่วนอันนี้ของแพตตี้เนาะพี่น้อง ป้าเพิ่นให้สองรอบเนาะพี่น้องเนาะ รอบแรกแล้วก็รอบก่อนกลับมื้อวันเกิดเพิ่นน่ะป้าเพิ่นก็ให้เนาะพี่น้องอ่ะเปิดซองเนาะ อ่ะเดี๋ยวก่อน แม่สิถาม มีความรู้สึกในใดที่ เวลาป้ามานะบ่าวนะสาวมาเลยนะบ่าวนะสาวป้าลุงเอาเงินให้
ดีใจ
ดีใจและเงินส่วนที่ อ่าป้าลุงให้นะบ่าวนะสาวให้น่ะเจ้าไปเฮ็ดหยัง
หยอดกระปุก
หยอดกระปุกหมู เก็บเก็บอันเงินเอาไปเฮ็ดหยัง
หือ
เก็บเอาไปเฮ็ดหยังเงิน
โฮเมียน โฮเมียนแล้วตอนฉุกเฉินก็เอามาใช้
ตอนฉุกเฉินก็มาใช้โอ้ คนแห้งเด้พี่น้อง อ่าไผเป็นคนให้เจ้าหยอดกระปุกออมสิน
ตอนไหน
เอาทุกครั้งเลยแหละตั้งแต่เจ้าเกิดมานี่เจ้าจำความได้เจ้าหยอดกระปุกหมูนี่ไผเป็นคนสอนเจ้า
แม่หรือว่าเจ้า เจ้า
เอาเจ้าเว้าตามความรู้สึกเจ้าเลยแล้วไผเป็นคนสอนเจ้าไผเป็นคนริเริ่มให้เจ้าหยอดกระปุกหมู
อืม
อ้าวจื่อบ่ได้ว่าซั่น คนที่สอนให้หยอดกระปุกหมูคนแรกก็คือ แม่ใหญ่หอมเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นสลาบ่ได้อยู่นำแพตตี้เนาะสลาไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะสลาจะมีหน้าที่แค่ส่งเงินมาให้แล้วก็ คนที่สอนให้หยอดกระปุกหมูออมเงินคนแรกก็คือเป็นเป็นยายหอมเนาะพี่น้องเป็นแม่ใหญ่ของเพิ่นแล้วก็บวกกับสลาสลากับ อ่าบอกไว้ว่าให้หยอดกระปุกหมูเด้อสอนให้เขา ออมเงินเด้อนะคนที่เป็นคนแบบว่าดีเริ่มดีเริ่มครั้งแรกเลยก็คือแม่ใหญ่หอมเนาะพี่น้อง สอนให้รู้จักอดออมอ่า ให้รู้จักอ่าเก็บเงินเป็นของเจ้าของเนาะ อ่าเพราะว่ายามมัน ครอบครัวสลาเป็นครอบครัวที่ใหญ่อะนะพี่น้อง แล้วก็เป็นคนที่ไปหาเงินอยู่ประเทศไทยเป็นหลักเนาะ เวลาน่ะบ่าวมานะสาวมาป้าลุงมากะสิมีแบบประเพณีหั้นนะ มีหยิบยื่นเงินให้ลูกให้หลานคนละเล็กละน้อยอยู่แล้วหั้นนะ อ่าโดยที่แบบว่าบ่ให้เงินแบบสูญเปล่าไปทางอื่นหั้นนะ อ่าพวกสลาก็สิเน้นให้หยอดกระปุกหมูไว้ เก็บเงินออมเงินให้รู้จักคำว่าเก็บเงินตั้งแต่เด็กน้อยเนาะพี่น้องแพตตี้ก็เลยแบบว่า มีนิสัยเก็บเงินมาแต่ต้นยังน้อยๆเนาะพี่น้อง เงินส่วนที่ได้มากอะบ่ได้ไปไสเนาะสลากะสิสอนไว้ว่าถ้าหากว่าอยากได้ของ ส่วนใดที่บ่พอสลากะสิเป็นคนเติมเติมให้หั้นนะคืออย่างเช่นคือรถถีบไฟฟ้าเนาะพี่น้อง อ่ารถถีบไฟฟ้ากะ เงินเพิ่นเองอ่ะ สามพัน เนาะพี่น้อง แล้วก็สลาออกให้ สี่พัน เนาะก็โดยที่แบบบ่บ่ต้องเอาเงินพ่อแม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หั้นนะมีส่วนของเพิ่นเก็บนำแน่นะพี่น้องสลากะสิสอนลูกแบบนี้เนาะให้รู้จักเก็บออมให้รู้จักประหยัดหั้นนะพี่น้องให้รู้จัก คุณค่าของเงินให้หลายๆเนาะเพราะว่าเงินมันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตถ้าหากว่าเราขาดเงินก็คือ ชีวิตเรามีปัญหาเนาะคุณภาพชีวิตเราแบบมีปัญหาแน่นอนถ้าหากเราบ่มีเงินเพราะฉะนั้นสลาก็เลยแบบปลูกฝังให้ลูกๆค่ะคิดได้ตั้งแต่เริ่มแรกค่ะนะ ก่อนมันสิสายนะเพราะว่า พวกสลาก็เป็นครอบครัวที่ทุกข์มาก่อนค่ะนะ ขาดเคินเงินตลอดเวลานะอ่าพอสลาแบบ หาเงินได้แล้วสลากับปฏิญาณตนเจ้าของว่าสลาสิบ่กลับไปเป็นคนเก่าที่แบบครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงินเนาะพี่น้อง พอมีลูกมีเต้าสลาก็สิสอน ให้ลูกอ่ะรู้จักเก็บออมเนาะถ้าหากว่าแพตตี้นี่ใช้เงินแบบบ่มีเหตุผลสุรุ่ยสุร่ายแม่สิเว้าใดๆกับเจ้า
ใช่
แม่สิฮ้ายเนาะพี่น้องสละสิฮ้าย สละสิฮ้ายสละสิดุเลยเพราะว่าสละบ่มักคนใช้เงินแบบบ่มีเหตุผลเนาะ เงินทุกบาทต้องมีเหตุผลก่อนสิใช้สละเน้นตลอดเวลาว่าให้ เก็บหลายๆให้ใช้น้อยๆเฮาจังเป็นคนที่มีคุณภาพด้านการเงินเนาะพี่น้องสละสิยึดคำนี้เนาะพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องเว้ามาหลายแล้วเดี๋ยวให้แพตตี้เปิดซองเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเปิดให้ พี เอฟ ซี เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่ง รอบนี้ได้เท่าไหร่ มาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง
ห้าร้อย
ห้าร้อยเนาะพี่น้องห้าร้อยนี่คือเป็นเงินป้าเอาให้รอบก่อนสิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ห้าร้อยนี่ เพราะว่าเงินของลูกสละสิบ่ใช้สละสิบ่เอาเนาะพี่น้องเงินของลูกก็คือส่วนของลูกสละจะให้ลูกเก็บเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิดแหละ
หนึ่งพัน
โอ้อันนี้ไม่ใช่
อ้าว
ขอโทษพี่น้องอันนี้เป็นเงินของคนน้อยเด้อ <laughs> เป็นเงินของแพตตี้เอ่อของพิกกี้เนาะ
สไลด์เห็นเป็นเงินในพัน
นี่พี่น้องเงินของคนน้อย เงินของแพตตี้อยู่นี่ <laughs> เอาซองให้ผิดซองพี่น้อง
ตอนแรก
อันนี้ของคนน้อยเด้อพี่น้องของคนน้อยได้หกร้อยเนาะ
ตอนแรกฉันว่าผิด
ป้าก็เขียนไว้อยู่เลย ป้าก็เขียนไว้ว่าเป็นของไผของไผ อันนี้เป็นของ พิงกี้ ส่วนของพิงกี้นี่ สลาคิดว่าสลาสิเก็บให้เพิ่นอยู่เด้แต่สลาถามพ่อเพิ่นแล้วเนาะถามพ่อแพตตี้พ่อแพตตี้บอกว่า ช่วงนี้ก็ยังบ่ต้องเก็บก็ได้เพิ่นว่าเอาเงินส่วนที่เป็นของ คนน้อยค่ะมาซื้อนมให้เพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังกินนมพี่น้องเลยก็เลยโอเคก็สั่นกะ หลังจากที่เพิ่นแบบ หย่านมแล้วถ้าหากป้าลุงมีป้าน้าอาเอาให้ค่ะนะ น้าบ่าวสาวๆเอาให้จังเริ่มเก็บใหม่เนาะพี่น้องเนาะโอเคมาต่อที่แพตตี้ดีกว่า
หนึ่งพัน
หนึ่งพันพี่น้องคือรอบแรกเนาะรอบแรกป้าที่ใส่ซองให้คนละหนึ่งพันบาทเนาะพี่น้องเนาะ
ห้าร้อย
แล้วก็รอบสองป้าจะให้อีกห้าร้อยเนาะพี่น้องอาจับมั้ง โอเค นี่ แพตตี้นี่สีซึมซับกับคำว่าเงินบาทมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะแพตตี้สิฮู้ทุกอ่าทุก ทุกสุกอ่าทุกใบนะว่าง่ายๆตั้งแต่เหรียญบาทฮอดหนึ่งพันบาทเนาะแพตตี้สิฮู้เวลา ไปซื้อของกะสิฮู้หั้นนะว่าเออจักบาทจักบาทอิหยังแบบนี้พอแพตตี้กะ ไปไทยหลายเทื่อเนาะพี่น้องตอนที่สลาเฮ็ดงานกรุงเทพสลากะให้เพิ่นไปเที่ยวเวลาเพิ่นปิดเทอมสลาให้เพิ่นไปเที่ยวนะเพิ่นกะ ค่อนข้างที่ฮู้จักเกี่ยวกับเงินบาทเนาะพี่น้องเนาะ มีความรู้สึกแบบใดได้จับเงินบาท
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น อนาคต เจ้าสิหาได้หลายกว่านี้บ่ หาได้หลายกว่านี้นะ อนาคตเจ้าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไส
อยู่ไทย
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย สลาคิดว่าเพิ่นอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ อ่าเฮ็ดบัตรตามกฎหมายได้สลากะ สิให้เพิ่นไปนะพี่น้องก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าเพิ่นสิไปหรือบ่ไปเนาะสลาสิบ่บังคับเนาะถ้าหากว่าเพิ่นสิไปก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้อง มาโอเคพี่น้องมาหยอดกระปุกหมูกัน กระปุกหมูนี่ก็ มีมูลค่าหลายพันบาทอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าส่วนหลายก็มีแต่แบงค์บาทเนาะพี่น้องเนาะ นี่หนึ่งพันบาทลงไป ห้าร้อยบาทลงไป สลาว่า ถ้าหากว่าบ่มีอีหยังแบบ พลิกผันนะนะ สลาตั้งใจว่าให้เพิ่นจบมสามสลาจะจะให้เพิ่นทุบกระปุกหมูตัวนี้เนาะพี่น้องจะให้เพิ่นหยอดไปเรื่อยๆคืออย่างทุกมื้อนี่เพิ่นก็มีรายได้ทุกเดือนอยู่เด้พี่น้องก็คือเพิ่น อ่ารดต้นไม้ให้ป้าเพิ่นเนาะให้ป้าน้อยป้าน้อยเพิ่นก็จ้างทุกเดือนเดือนละห้าร้อยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีรายได้ทุกเดือนก็คือได้ทุกเดือนก็มาหยอดกระปุกหมูทุกเดือนเนาะพี่น้อง อ่าปีหนึ่งก็ได้หาพันอยู่เด้ถ้าหากว่าได้ทุกเดือนเนาะ ปีหนึ่งก็หาพันอยู่เด้สามปีก็โอ้คิดเป็นเงินก็ประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่น <laughs> อ่าเพิ่นอยู่ห้องมสามก่อนสลาจังใส่เพิ่นทุบกระปุกหมูเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสอนให้เป็นคนหัวจักอดออมเป็นคนหัวจักเก็บเงินตั้งแต่เริ่มแรกก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าคืออย่างแพตตี้ตอนอ่า แม่สอนให้เก็บเงินแบบนี้จะมีความรู้สึกแบบใด
รู้สึกว่ามีความ
บอกดังๆ
พัฒนา รู้สึกว่ามีความพัฒนาของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเก็บเงินได้
อืม
ด้วยตัวของตัวเอง
อืมตอนนี้แพตตี้อายุสิบเอ็ดปีเต็มเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นก็มีความมุ่งมั่นอยู่เด้เกี่ยวกับการเก็บเงินเนาะ สลาก็สิคอยส่องตลอดหั้นนะว่าเก็บแท้บ่อิหยังแบบนี้หั้นนะ เพราะว่า เงินมีมูลค่าเนาะเราต้องรู้จักเก็บเงินหั้นนะ สลามีชีวิตที่ดีทุกมื้อนี้ได้ก็ญ้อนว่า สลาเก็บเงินออมเงินเนาะพี่น้อง เห็นคุณค่าของคำว่าเงินเนาะพี่น้องเนาะพยายามเก็บเงินให้อยู่กับตัวเฮาให้ได้ได้หลายที่สุดอนาคตข้างหน้าเฮาถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสลากะ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วก็พาแพตตี้มาออกกล้องนำเลยเนาะมื้อนี้แพตตี้ก็บ่ค่อยได้ออกกล้องกับแม่เนาะเพราะว่าแพตตี้สิอยู่นำแม่ใหญ่ส่วนหลายเนาะพี่น้องมาอยู่กับแม่ก็อาทิตย์หนึ่งอ่าเดือนหนึ่งสิมาอยู่กับแม่สองเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเออสองอาทิตย์แล้วก็อยู่กับกับแม่ใหญ่สองอาทิตย์เนาะพี่น้องก็ เวลาเพิ่นมากะบ่แม่นช่วงที่สละถ่ายคลิปหั้นนะสละก็เลยบ่ได้บ่ได้เอาเพิ่นออกกล้องเนาะส่วนหลายมีแต่คนน้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องสละก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สละแน่สบายดีสวัสดีค่ะ